เวลามีแฟนแล้วเคยเป็นบ่โรคดัดจริต
เจ้าของขี่รถมาหับแหน่ฝนตกไปเฮ็ดงานบ่ได้ มันสิเปียก เดี๋ยวมันสิเป็นไข้มาหับแหน่
ทั้งทั้งที่ตอนที่บ่มีแฟนฝนตกแรงปานใดกูก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ตากฝนไปจั่งใดก็ต้องแบกหน้าไปเฮ็ดงานให้ได้
ตัวเองเขาไม่สบาย ไม่สบายพาเขาไปหาหมอหน่อย ไอเจ็บคอมากเลยตอนเนี้ย ถ้าตัวเองไม่พาเขาไปหาหมอแล้วเขาจะไปหาหมอยังไงตัวก็ร้อน ไม่สบายเลย
ทั้งทั้งที่ที่จริงแล้วแค่ไอ แค่เป็นไข้ ตัวร้อน บ่กล้าไปหาหมอ ไปซื้อยามากินแค่นั้นล่ะ
เจ้าของหมู่ชวนไปงานวันเกิดเฮ็ดงานมาก็เมื่อยแล้ว เขาบ่อยากไปดอก นอนอยู่ห้องดีกว่า อือวันเกิดหมู่จั่งเอาของขวัญไปให้มันก็ได้ทีหลัง
ทั้งทั้งที่จริงแล้วเวลาอยู่คนเดียว เอ้ย มึงอยู่ไสหมอกูไป ไปบ่มื้อแลง โต๊ะใด ไปบ้านไผเรือนไผกูสิไป ไปเด้อมื้อแลงกูโตคนเดียวกูโสด โอเคพ้อกันพ้อกันผู้ใดบ่ไปมึงเจอ
เจ้าของเขาหิวข้าวเขาอยากกินอันนั้น เขาอยากกินอันนี้ อันนี้ก็แซ่บ อันนั้นก็แซ่บ เจ้าของป้อนเขาแหน่อ้ำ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 
ทั้งทั้งที่อยู่ตัวคนเดียว ย่างไปหน้าปากซอย ยายยายตำป่าแหน่ครกหนึ่ง เอาแบบเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บนัวนัวเด้อ แค่นั้น
เพิ่นชุดใดงามชุดใดน่ารัก อันใดมันเหมาะกับข้อยให้เพิ่นเฮ้ยข้อยใส่ชุดนี้น่ารักบ่เฮ้ยข้อยแต่งตัวแบบนี้น่ารักบ่
ทั้งที่อยู่คนเดียว เอาซุนี้ล่ะซุนี้ล่ะ มักแล้ว งาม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  ใส่บ่ได้ก็ช่างข้อยสิลดความอ้วนใส่ งามคัก แต่งหน้าบ่แต่งกูก็ไป ไปไสกูก็ไปได้ นี่แหละคือโรคที่เขาเอิ้นว่าโรคดัดจริต ผู้ใดเคยเป็นแหน่ เวลามีแฟนแล้วสิมักเป็นโรคนี้ก็คือโรคดัดจริต